สวัสดีค่ะ ABCD Family ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนฉายกันเป็นคู่นะคะ ไม่มีลูกน้อยกลอยใจมานะคะ วันนี้เพราะว่าเรานั้นกำลังจะไปที่โกยิมนั่นเองค่ะ โกยิมคืออะไรคะ ต้องให้คุณพ่อเป็นคนเอ่ยกล่าวก่อนนะคะ ว่าโกยิมคืออะไร
โกยิมก็คือเป็นธุรกิจยิมของเราสองคนอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่เป็นหุ้นส่วน กันก็คือเราก็ซื้อหุ้นมาจากที่โกยิมก็มาทำแบรนด์กันใหม่มาปรับปรุงเครื่องเล่นมาจัดทัศนียภาพของยิมใหม่นะครับ เราก็เพราะเราสองคนชอบออกกำลังกายกันอยู่แล้ว เราก็เลย อยากมีธุรกิจยิมเป็นของตัวเองก็เลยจะพามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งธุรกิจของบอลกับอุ้มกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็เข้ามาดูแลกันเองเพราะอยากเป็นคนชอบออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะครับ ก็ใกล้จะ grand opening แล้ววันที่ 19 มีนานี้ครับ ลองไปดูกันนะครับ
แม่ก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายได้บ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะเริ่มพยายามที่จะเข้ายิมมากขึ้นนะคะ โดยที่จะใช้เวลาตอนช่วงที่น้องหลับเนี่ยแหละค่ะ ช่วงดิสนีย์หลับแม่ก็จะแวบออกมายิม เพราะว่ายิมอยู่ใกล้บ้านนะคะ ประมาณแค่10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ยิมเนี่ยนะจะเป็นแนวแบบว่า machine เยอะๆพวกแบบว่าคนที่ชอบสาย
hardcore hardcore
machine นะคะ เป็นพวกแบบว่าเป็นพวก
สายฝอ
weight training ต่างๆเนี่ยจะมีเครื่องมืออุปกรณ์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งคือพอเราเข้ามา take over แล้วนะคะ เราก็เพิ่มในส่วนของ functional ขึ้นมา เพราะว่าตัวแม่เองเนี่ยก็ชอบในเรื่องของการออกกำลังกายแนว functional training เราก็เลยเอา functional training เนี่ยเข้ามาผสมผสานในเรื่องของการ
แล้วก็
weight ด้วยนะคะ
มีมวยมียิมคลาสมวย
ก็จะมีคลาสมวยคลาสซุมบ้า
มีห้องคลาสขึ้นมา
โยคะ มีเป็นห้องคลาสที่เรามีแบบโปรแกรมต่างๆขึ้นมานะคะ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นคลาส functional กันด้วยนะคะ
พาไปเยี่ยมชม
กับเทรนเนอร์ของเราว่า functional ของเรานั้นเป็นแนวไหนยังไงบ้างสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่อยู่ที่เชียงใหม่ ถ้าเกิดสนใจอยากจะมาลองเล่นที่โกยิมเนี่ยก็มาได้นะคะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่าดูมาจาก ABCD Family อยากจะมาเล่นที่โกยิมนะคะ สมัคร member ลด 10% นะคะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันจ้ะใส่เสื้อโกยิมด้วยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ โกยิมที่ตั้งก็อยู่แถวแถวเต๋อตำยำระเบิดนะครับ
แยกข่วงสิง
แยกข่วงสิงห์ครับผมเป็นยิมที่ แนวออกแนว hardcore เป็นแนวโกดังแต่เครื่องเล่นเราเนี่ย ขอบอกได้เลยว่า ครบมาก สำหรับผู้ที่แบบอยากเล่น weight แบบกล้ามโตๆแล้วก็มีห้องคลาสสำหรับคุณผู้หญิงที่เล่นคลาสได้ฟรีทั้งหมด ที่สำหรับแค่มาสมัครสมาชิกลองไปดูกันนะครับ
โอ้สมัครสมาชิกเล่นคลาสฟรีด้วยนะคะ
อันนี้นะครับก็
สวัสดีค่ะ
โซน reception ของเรานี่โค้ชมวยครับ
ครับ
ใครอยากมาเรียนมวยก็เจอโค้ชมวยเราได้ คือโซนนี้ก็คือร้านอาหาร
ค่ะ อ๋ออันนี้มีร้านอาหารด้วย
โกยิม Muscle Bar ก็คือเป็นขายอาหารคลีนทั้งหมด
Muscle Bar อาหารคลีนด้วยเหรอ
ใช
ไหนขอ่เข้าไปดูหน่อยคะ
เจอ
มาออกกำลังกายเหรอคะ
ใช่ครับ ก็คือในโซนร้านอาหารของเราก็จะมีเว
อ้าวอ้าววูล์ฟเวอรีนเฮียไทก้า
เอา เวมีกี่รสชาติครับ5รสชาติ
ของดีต้องกินเวย์วูล์ฟเวอรีนนะคะ ขอค่าสปอนเซอร์ด้วยเฮีย
แล้วก็จะมีอาหารแนว clean food menu นะครับก็จะมีทุกวัน
กะเพราอกไก่ผัดพริกแกงอกไก่แกงเขียวหวานอกไก่30 บาทได้หมออย่างถูกเลยอ่ะ
นี่แล้วจะบอกว่า รับส่งทั่วเชียงใหม่ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเหรอมี Delivery ด้วยเหรอคะ
สำหรับคนที่อยาก มี Delivery สั่งได้หมดเลยนะครับสั่งแก๊ป ได้สั่งแพนด้าได้นะครับผมช่วงนี้ก็ทำกันไม่ทันเลยทีเดียวก็โซนห้องอาหารในยิมเราก็จะเป็นห้องแอร์นะครับเป็นบาร์นั่งสบายๆ
สาวๆที่มารอคุณแฟนออกกำลังกายก็เข้ามานั่งที่บาร์ตรงนี้ได
ใช้
ใช่ไหม่คะ
ใช่
เราเดินไปดูทางนู้นอุ้ยงานดีฝอคนนั้นไปดูก่อน
ขายพวกเสื้อผ้ากางเกงนะครับสำหรับการแล้วก็ ของเราเนี่ยจะเน้น ที่เครื่องเล่นเราเยอะมาก
อุ้ยอันนี้อะไรคะ
ตัวนี้ก็สควอตครับ
อ๋อที่เราไหนสิคะ
ใช
คืออย่างนี้อุ้ย
่
machine เยอะมากเลยอะ
เยอะมาก นี่ก็จะเป็น ลู่วิ่งนะครับยาวเลยมีประมาณ20กว่าตัว
โอ้
แล้วก็โซน เวทดัมเบลเป็นไงเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะมาก
นี่ก็เป็นคนฮ่องกงนะครับสวัสดีครับไฮ
สวัสดีค่ะ จะบอกว่าผู้หญิงที่มาเล่นที่ยิมนี้นี่เป็นสายฝอทั้งนั้นเลยนะ คือเป็นแบบแนว่แบบ
ใช
มีแฟนเป็นฝรั่งอ่ะ
แนวเล่นสควอตอ่ะ
แล้วก็แบบตูดใหญ่ๆอ่ะ
ใช่
เน้นตูดอ่ะดูดิ
ใช่
หุ่นแบบล่ำๆตูดๆอ่ะ
นะครับบอลก็จะเข้ายิมทุกวันตอนช่วงบ่ายๆนะครับ นี่ก็ channel เวทีมวยของเรานั่นเองปกติยิมที่อื่นเนี่ยโซนมวยก็แค่แบบเป็นปูพื้นยางของเราจริงจังครับเป็นเวทีมวยเลยมีกระสอบทราย
อันนี้เป็นเวทีมวยเลย
แล้วก็มีโซนให้เล่นแบบจริงจังครับผม มีทั้งนวมมีอะไรอุปกรณ์ให้ครบผ้าพันมือไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยครับ เตรียมร่างกายที่ฟิตอย่างเดียวก็พอมาดูกันหน่อยสิ
โอ้
นี่
อันนี้คือห้อง functional นั่นเอง่
ใช ห้องเป็นห้องคลาสที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือนี่
ไฟเทคด้วยเหรอ
ใช่
เวทีด้วยเวทีแอโรบิก 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8แม่จะมาสอนมากกว่านะคะเป็นคลาสของคุณแม่
นี่นะครับโกยิมน้ำทุกอย่างก็จะเป็นแบรนด์ของโกยิมทั้งหมดนะครับคืออย่างวันนี้เราก็จะไม่หนักมากเพราะคุณแม่เพิ่งปรับสภาพร่างกายเพิ่งกลับมาออกกำลังกันนะครับเราก็จะ warm เป็น functional เป็นฐานสั้นๆอาจจะบวก weight bodyweight เบาๆ
เล่นในนี้เหรอคะ
เดี๋ยวลองถามโค้ชกันดูก่อนว่าเล่นตรงไหนดีพี่แชมป์ก็คือประจำอยู่ที่ World Gym แล้วก็ Go Gym นะครับเป็นโค้ชที่เก่งมากแล้วก็พี่แชมป์ก็คือ คนที่เป็นแชมป์งัดข้อของเชียงใหม่ด้วยรองแชมป์ใช่ไหมพี่ล่าสุด
แล้วอยู่ที่นี่พี่สอนอะไรบ้างคะ
สอน weight ทั่วไป
สอนเวท
weight ใช่แต่วันนี้เราจะมาปรับให้น้องก็คือเป็นแนว functional แต่ว่าไม่หนักมากเป็นฐาน
วันนี้เล่นอะไรบ้างคะที่พี่คิดไว้
นั่นเริ่ม bodyweight
เวทลองดูไปเดี๋ยว
ลองดูว่าคุณแม่กับการออกกำลังกายครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมว่าคือเมื่อก่อนอ่ะผมแพ้คุณแม่อุ้มแต่หลังๆผมว่าแบบกระจอกไปเลยอะครับตั้งแต่ดูลูกแต่ก็ไม่แน่นะ
ใครกระจอก
ผมนี่แหละ <laughs> ไปวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญนะครับแชมป์กินเผ็ด ในรายการเรา EP ตอนเราไปโอซาก้านะครับจะมาร่วม train ด้วยเชฟจอนเรานั่นเอง
สาวคนไหนอยากได้แฟนฝรั่งว่ามาเล่นที่นี่นะคะ
ใช่
ดูหนุ่มๆได้
เท่ากับว่าวันนี้เราก็จะเล่นแบบ functional 4 ฐาน 4 คนนะครับให้น้องอุ้มได้ warm ร่างกายก่อนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมได้ออกกำลังกายมาบ้างแต่ว่าน้องอุ้มก็เลี้ยงลูกอย่างเดียวซึ่งอาจจะหนักกว่าผมอีกเลี้ยงลูกเพราะว่าอุ้มลูกก็ทั้งวันหนักกว่าอีกเนาะ โอเคครับเราก็จะเริ่มเล่นแนว functional กันนะครับก็คือเราก็ adapt จากเวทีมวยนี่แหละก็คือการฟิตเนสของที่เนี่ยมันคือการ adapt ทุกอย่างให้มาใช้ในการออกกำลังกายได้จริงๆนะครับมีฐานแรกมีอะไรบ้างนะครับโค้ช
เดี๋ยวให้โค้ชเป็นเดินถ่ายตามโค้ชเลยค่ะโค้ชบอกเลย
ฐานแรกก็คือ
แรก มีเชือก
ฐานละประมาณ45เราจับเวลา45วินาทีเล่นวนลูปทั้งหมด3ครั้งนะครับ
ขาที่สองเบอร์บี้ค่ะ
กระโดดได้กันฐานที่3
ยกยาง ยกยาง
พื้นก่อน
เอาวิดพื้นบนยางวิดพื้นธรรมดาครับ หนึ่ง หนึ่ง ธรรมดาเอาแบบนี้
นี่ก็ พื้นก็จะได้หน้าอกใช่ไหมครับกับหัวไหล่
อ้าวแล้วถ้าแม่อ่ะแม่ก็ต้องท่านี้ด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าของผู้หญิง
ไม่ไหวนะแค่นี้
บางครั้งก็อย่างนี้
ใช่ผู้หญิงก็เอาเข่าลงได้เข่าลงได้
เอาเข่าลงนะ
มาเป็นมวยมาเตะ
เล่นมวยเตะเข่า
ก็มีเข่ามีศอกเราจะไม่ใส่นวมครับวันนี้
Heart rate ขึ้นไปอยู่ที่159
เมื่อกี้163
ตอนแรกพุ่งไปถึง163 heart rate หนักมาก
นี่คือฐานแรกเราก็จะเป็นเหมือนแพลงก์แล้วก็ยกขาให้ได้ท้องด้วยก็ฐานที่2เป็นไงครับ นี่ก็หน้าท้องเราจะเน้นหน้าท้องกันคือเมื่อกี้ ที่เราได้ดูรายการไปแล้วเราเล่นครบกันแล้ว3รอบนะครับ ก็เหนื่อยมากน่าจะได้หลายร้อยแคลแล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมฐานที่2เราก็เล่นแบบนี้อีก3รอบนะครับผมลองมาดูกันว่ามีอะไรท่าที่2เมื่อกี้แล้วท่าที่ 3
ไปแล้วท่าที่ 3ของค่ะ
ล่างเอาท้องล่าง ท้องสับ
โอเคท้องล่าง
เอาให้ใกล้พื้นที่สุดแต่ไม่ถึง
โอเคนะครับเราก็จะเล่นแบบนี้อีก2เที่ยว กลายเป็น1ท่าต่อ3เซตนะครับผมขออนุญาตตัดรายการก่อนเพราะตะคริว ที่ฐานหน้าท้องนะครับครบแล้ว
ครบแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนอีกฐานหนึ่ง
คือผมก็สู้แม่ไม่ได้แล้วเป็นตะคริวมากๆตอนนี้เราก็เหลือ
ฐานสุดท้าย
functional อีกฐานหนึ่งฐานสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิม3เซตเหมือนเดิมอีก ก็รวมๆแล้วน่าจะเกือบ
ตอนนี้ไปจะ
500-600 แคลวันนี้
200 กว่าแคลแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับ มีนะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้น
อุบัติเหตุนะครับตอนเตะมวยแล้วน้องอุ้มก็ปวดไหล่มาก นี่ก็เป็น
เพราะว่า
น้องเสือตอนนี้ก็ดูแลอยู่ที่ยิมนะครับแล้วก็ จบทางด้านกายภาพมาโดยเฉพาะยิมเราบาดเจ็บมีทุกอย่างนะครับ นักกายภาพมารักษานี่เหตุการณ์จริงนะครับไม่ได้สมมุติเหตุการณ์ขึ้นมา
งงมากเลยเตะแต่เจ็บไหล่เพราะว่าจังหวะที่เหวี่ยงแล้วเตะอ่ะ
ไม่ฟิตไงก็คนมันไม่ฟิตไง
เพราะว่าเราอุ้มลูกเยอะเราใช้ไหล่เยอะในการอุ้มลูก10 โล
นี่นะครับดูเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ว่าหักโหมร่างกายแก่แล้วก็ยังมาหักโหมนะครับ
เบบี้
<laughs> ดูเป็นตัวอย่างเอาปิดรายการหน่อยจ้า
ก็แม่คงฝืนตัวเองเล่นไม่ได้นะคะแต่ว่าจะบอกเลยว่าถ้ามาเล่นที่โกยิมนะคะเจ็บปวดตรงไหนไม่ต้องกลัวค่ะเพราะเรามี therapist นะคะในการดูแลรักษาอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะอันนี้เจ็บจริง น่าจะเป็นเพราะว่าสะบัดเมื่อกี้เรา
เพราะว่าเราที่ยิมเรามีนักกายภาพที่มีใบกายภาพจริงๆที่แบบ
ใช่
มาจัดกระดูกมาอะไรหลังเล่นมีครบอะครับยิมที่นี่หุ้นส่วนของเราน้องหวานน้องหวานทำธุรกิจอะไรด้วยนะฝาก
ตอนนี้ค่ะก็ทำเป็นกาแฟ MY Coffee ค่ะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ในการที่เรามาเป็นตัวช่วยให้เราดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้น
โอ้โหเห็นไหมมาที่ยิมได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
เราเป็นผู้หญิงสมัยนี้เราต้องสวยต้องสตรองต้องแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นออกกำลังกายกันนะคะแล้วเจอกันค่ะไปก่อนนะคะ ABC Family ฝาก subscribe ให้แม่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอไปรักษาตัวก่อนนะคะ